สวัสดีครับ เวิลด์จักร กาฬสินธุ์นะครับ เมื่อกี้ บอกวิธีการติดตั้งไปแล้ว วิธีการใช้งาน ทีนี้เอาวิธีการใช้งาน นะตัวนี้จะมีชุดกอด้าย มีตัวเลย ชุดกอด้าย แล้วก็มี มีดตัดด้าย มีตัวเลยระวังมือด้วยเวลาใช้ นะครับ และตรงนี้ เห็นตรงนี้ จะมีไฟเปิดปิดได้ นะครับ จะมีปุ่ม เย็บทีละก้าว นะครับ เย็บทีละก้าวเนี่ยมันมีประโยชน์ที่ว่าเวลาด้ายเนี่ยจะควักด้ายขึ้นมาเนี่ยไม่ต้องไปหมุนหัวแล้วไม่ต้องไปหมุนโมเล่แล้ว แล้วก็กดทีนึง กดอีกทีนึงมันก็จะเอาด้ายขึ้นมาให้เราได้เลย นะครับ นะแล้วทีนี้มาดูการฟังก์ชันการใช้งาน อันนี้ผมตั้ง เป็นเข็ม ยกขึ้นอัตโนมัติตลอดทุกครั้ง ดูนะครับดูที่เข็ม เข็มเหยียบกี่ครั้งก็จะยกขึ้นตลอด นะครับ กดปรับรูปเข็มอันนี้ผมปรับเป็นจะยกจะให้เข็มกดลงทุกครั้ง นะครับ อันนี้มาดูตรงนี้พอจะเลิกใช้งาน กด กดตรงนี้ค้างไว้กดรูปเข็มตรงนี้ค้างไว้ ก็จะไม่ใช้งานมัน เข็ม มันจะปิดระบบ synchronizer ของเข็มนะครับ เห็นไหม ถ้าเราจะกลับมาใช้งานแล้วกดค้างเอาไว้ นะครับ นี่ตัวนี้เป็น ปรับความเร็วขึ้นลง เดี๋ยวผมให้ดูความเร็วรอบสูงสุดก่อนมันอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ความจริงเครื่องตัวนี้มันอยู่ที่ ห้าพัน รอบ แต่ มันตั้งมาให้แค่ สี่พันห้าร้อย พอเพราะ ห้าพัน รอบมันก็แรงเกินไป นะครับ แต่จะตั้งเป็น ห้าพัน ได้มันต้องไปเข้าระบบ P ข้างในก่อน มันตั้งสามารถตั้งเป็น ห้าพัน ได้แต่ความจริงไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ ลงมาถึงได้ที่ต่ำสุด รู้สึกจะสองร้อย นะครับ อ่าลองดูที่สองร้อยก่อนความเร็วสองร้อยเป็นยังไง เนี่ย มือใหม่ๆคนแก่ๆให้ได้สบายเลยหมุนจากเล็กเลย แบบถีบเลยนะครับ อ่าทีนี้เอาสัก พันสาม โอเค นิ่ม เสียงเงียบทีทีขึ้นไว้ เสียงมันเสียงมันดังนะเพราะว่าผมเหยียบกับอยู่บนพาเหล็ก เอาสัก สองพันสองอ่ะ เนี่ย เงียบ นิ่ง นะฮะไม่มีเสียงมอเตอร์แล้วปรับความเร็วขึ้นลงได้ เสาเข็มขึ้นลงอัตโนมัตินะครับ ควักได้อัตโนมัติ อ่าความกึ่งอัตโนมัตินะครับ มีไฟ แอล อี ดี ในตัวนะ มีชุดกอได้ในตัวเลย นะครับตัวยำก็ยังใช้งานได้ปกติ นะครับติดตั้งก็ง่ายราคาก็ไม่แพงเปลี่ยนจากธรรมดาให้เป็นไฮเทคได้ทุกรุ่น นะครับผม จบรีวิวแค่นี้นะครับสวัสดีครับ